แกมาสัมภาษณ์แกหนูไปยืนกับ
แยมสัมภาษณ์อยู่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หกนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ชื่อเรื่องรักนี้สีจางดราม่าดราม่า
โอ้โหขึ้นชื่อ Club Friday
ดราม่าดราม่าน้องแยม ให้สัมภาษณ์อยู่อ้าวโอเค
มาแล้วค่ะ
ว่าเอ๊ะแยมหายไปไหน วันนี้คุณผู้ชายไม่มา ค่ะ ก็เป็นรักนี้สีจางเป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งค่ะ ที่มีลูกฝาแฝด
นั่นแหละ
มีลูกฝาแฝดแล้วก็
แฝดจริงนะ
อันนี้แฝดจริงๆแฝดจริง
แฝดจริงโชว์หน้าลูก
ๆ อยู่กันมานานค่ะ ความรักมันก็เริ่มมีความจืดจางไปเนาะแล้วมันก็เริ่มมีคนอื่นที่มีสีสันกว่า เข้ามา
สวยด้วย
อ่ามีสีสันกว่า ชีวิตมันก็เลยเริ่มแบบเปลี่ยนสีเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกชายสองคนที่จะมาทำยังไงดีที่จะช่วยทำให้ความรักของพ่อแม่จะกลับมามีสีสดใสเหมือนเดิม แล้วทำยังไงที่ลูกจะจัดการกับคนที่เข้ามาทำให้
หืม
ครอบครัวเปลี่ยนสี
ดูเป็นการพลิกบทบาท
เป็นการพลิกบทบาทค่ะ
ใช่ใช่
ว่าเรื่องนี้ดูแบบว่าลึกซึ้งในความรู้สึกมากเลย
ใช่ก็ก็ก็ค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ใกล้ๆ
ตอนนี้ลูก
ก็ค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยเล่นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับแยมเหมือนกัน
จริงๆเป็นครูค่ะ เป็นคุณครูมาสอนลูก
ใช่ เล่นเป็นติวเตอร์ใช่ไหมคะสอนน้อง
ติวเตอร์ แต่ยังไงล่ะคะ
ๆอะไรนะคะ
แล้วติวยังไงล่ะคะ ถึง
ติวไปติวมา
ติวยังไง
ติวยังไง
ติวยังไงให้เกิดเรื่อง
กินให้เกิดเรื่อง
จริงๆมีตัวการแต่วันนี้ยังไม่ได้มาเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าใคร
อ่า ต้องดูต้องดูต้องต้องการไม่ได้มา ภรรยาคะ
ค่ะ
ภรรยาค่ะ
ค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่ค่ะ ก็ต้องแข็งแรงค่ะ ก็เป็นตัวที่ต้องแข็งแรง แล้วก็ทำให้ชีวิตมันดำเนินต่อไปได้ ก็ต้อง move on ต่อไป แต่ให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
จริงแล้วเขาก็คือสองคนที่มาต่อสู้กันนั่นเอง
ค่ะต่อสู้กัน ก็ไม่เคยร่วมงานกับน้องแยมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ติดตามผลงานนะคะ ก็คิดว่าน้องต้อง
กันค่ะ
ฝีมือยอดเยี่ยมแน่นอน
ได้พี่บีอ่านบทแล้วเป็นไงมาคะเรื่องนี้เองน่าจะต้องรับศึกหนักกับบทนั้น
ค่ะ คือจริงๆก็ก็อ่านแล้วรู้สึกว่ามันสนุกอะค่ะ ก็สนุกแน่นอนค่ะ
ไม่ว่ามันจะดราม่าหนักหน่วงขนาดไหน
ดราม่านี่มีอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ก็เราก็ tag team ค่ะ <laughs> เพื่อทำให้ละครเรื่องนี้ยิ่งสนุกขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็ได้ผู้กำกับที่เก่งด้วยค่ะมาร่วมกำกับใช่
อ่ะว่าไงบ้าง
อ่า
ก็แนะนำตัวครั้งเดียวนะเราทำไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวจะสลับกัน
แนะนำตัวใครใหญ่ใครเล็กลูก
อ่ะ
อ่าก็
ดัง
ผมนะครับ ผมใหญ่ครับ ผมเล็กนะฮะ เล็ก
ใหญ่ใหญ่กันเล็กค่ะฝาแฝดจริง
จริง ๆ เลยครับ จริง ๆ พวกเราแบบดูละครของพี่บีมาอยู่แล้วครับเรารู้สึกว่า <laughs> เรารู้สึกว่าเจอตัวจริงพี่สวยมากครับ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ดุ
แม่จำได้หรือยัง
คือ
ดุนะ
ใครใหญ่ใครเล็ก
ดุกลัวเปล่า
แม่จำได้เรื่องใครใหญ่ใครเล็ก
จำได้แล้วค่ะใหญ่ใช่ไหมคะเล็ก
ครับ
เดี๋ยวสลับอีกทีถามได้
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะจำได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงานนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอบคุณพี่เอพี่ชอตแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสพวกเรามาร่วมงานกันนะครับ
ค่ะ
เราสองคนเตรียมตัวไงบ้างคะกับสำหรับเรื่องนี้เลย เราสองคน
ก็พวกเราก็กำลังเตรียมตัวครับ
ทำกันบ้าน
ใช่ครับ
ก็กำลังแบบ กำลังแบบสลับกันอยู่ครับ เพราะว่าในบท ในชีวิตจริงก็เป็นพี่ ในบทเป็นน้อง
อืม
เป็นพี่ เอ้ยเป็นน้องเออใช่
เฮ้ยใจเย็นสิ
สลับกันเป็นพี่เป็นน้อง
ใช่ครับสลับกันก็เลยต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ห่างกันห่างกันกี่วิคะเนี่ยเรื่องจริงห่างกันกี่วิคะตอนเกิด
ห่างกันหนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีอ๋อ
เหมือนสลับบทกันนะฮะ
ก็ขอฝากละครเรื่องความรักสีจางนะคะยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะรับรองว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
พี่รู้แล้วพี่
เอามาถ่ายรูปกัน